แต่พี่ชายผม มาจากชลบุรี นะครับจะมาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับป๋าลพชลบุรีครับ
สวัสดีครับ พี่น้องเอ้ย ชื่นใจ พี่น้องเอ้ย ยิ่งชื่นใจเข้าไปใหญ่เลย พี่น้องเอ้ย นี่ชื่นใจสุดๆเลย ครับก็สวัสดีนะครับพี่น้องนะครับที่มีหัวใจรักชาติ รักผืนแผ่นดินไทยรักความยุติธรรมนะครับ และเราก็ไม่รักไอ้พวกที่มันไม่ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมันจะได้รู้ว่าไผเป็นไผเนาะ <laughs> ดูถูกมวลมหาประชาชนซะแล้วเศรษฐาทวีสินนะครับ ไม่นาน เศรษฐาทวีสิน มันก็อาจจะเหลือแค่เศษเศษครับผมพี่น้อง <laughs> ขายบ้านอยู่ดีๆไม่ชอบนะโดนหลอกให้มาเป็นนายกใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง มันมีใครคนไหนบ้างพี่ทักษิณมันรักจริงอ่ะรักจริงอ่ะมีไหม เออ ไม่ติดคุกก็ตกเหวใช่ไหมครับแต่ละคน ที่อยู่ในคุกก็ยังไม่ออกเลยใช่ไหม เออคัดมาแต่ละคนมีแต่โกงโกงโกง พ่อแม่พี่น้องครับ มันเป็นเรื่องใหญ่ นะครับ ในการแต่งตั้งรัฐมนตรีหรือว่าผู้ช่วยรัฐมนตรีอะไรก็แล้วแต่ ในเมื่อคุณเอานายก รัฐมนตรีที่ไม่มีความรู้มาเป็น บ้านเมืองเราก็เลยเป็นแบบนี้ครับพ่อแม่พี่น้องถูกต้องไหมครับ เก่งแต่ขายบ้านแต่บริหารบ้านเมืองไม่เป็น ใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง เราก็ต้องช่วยกันไล่ให้มันกลับไปขายบ้านเหมือนเดิมครับพ่อแม่พี่น้อง คุณเป็นนายกรัฐมนตรีของเมืองไทยประเทศไทยไม่ได้โดยสิ้นเชิง แปดเดือนแล้ว เป็นไงล่ะ พ่อแม่พี่น้องที่ครอบครัวไหนที่มีรายได้ไม่ถึงสองหมื่น ผมจะเติมให้เต็มเป็นสองหมื่นบาททุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนแล้วเป็นไงล่ะ ทุกวันนี้เป็นไงครับเงียบกริบ เงียบไหม ไม่มีพูดเรื่องนี้เลยใช่ไหม เออแต่ผมเห็นลงในเฟซกันเต็มไปหมดเลย พ่อแม่พี่น้องครอบครัวไหนที่มีรายได้ไม่ถึงสองหมื่นผมจะเติมให้เต็มให้ครบสองหมื่นทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนไอ้บ้าเอ้ยป่านนี้กูยังไม่เห็นเลยสักบาท ใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง เออ ส่วนอีนางนั่นก็โอ้โหยปิดสวิตช์สามปอ ปิดสวิตช์สว คนไทยมีกินมีใช้ทั้งประเทศ อีต่อเอ้ยอีต่อ มันต่อไหมล่ะ ต่อไหม ต่ออะไร ต่ออะไร ถูกต้องล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะที่มันพูดมาเนี่ยไม่มีอะไรเป็นเรื่องจริงเลยแม้แต่อย่างเดียว ใช่ไหมครับ นี่คือเรื่องจริง ผมก็งงเหมือนกันแล้วมันมาเป็นรัฐบาลได้ยังไงเนี่ย ที่เลือกมาเป็นไงครับพ่อแม่พี่น้องเลือกพรรคเพื่อไทยคนกินมีใช้ คนไทยมีกินมีใช้ เออ ทุกวันนี้เป็นไงครับ เมื่อสองวันข้าวไข่ดาวจานละ จานละ โอ้โหพ่อแม่พี่น้องกูอยากจะเป็นลมเสียชื่อหมดเลยชลบุรีกู <laughs> ข้าวไข่ดาวจานละเจ็ดสิบนายกเศรษฐาคุณรู้บ้างไหม เออ ถ้าอยากจะให้คนไทยมีกินมีใช้ เศรษฐาทวีสิน คุณกล้า ไปสั่งเจ้าสัวให้ลดราคาอาหารสัตว์ให้ลดราคาขนมข้าวต้มนมเนยในเซเว่นได้ไหมเล่า กล้าไหมเล่า คุณกล้าสั่งปตทให้ลดน้ำมันสักสิบบาทได้ไหมเล่า เออมาเลเซียลิตรละเท่าไหร่ สิบกว่าบาท ฮะ เออแต่ก่อนนี้ผมไปทำงานที่สุไหงโกลกผมก็ก่อนกลับบ้านผมก็ขับเข้าไปเติมที่ มาเลเซียแล้วก็ออกมาลิตรละสิบเอ็ดบาท สิบบาท นะครับ แต่ประเทศไทยเขาคิดว่าพวกเราเป็นอภิมหาเศรษฐี น้ำมันลิตรละสี่สิบ กูจะบ้า พ่อแม่พี่น้องครับ แล้วที่สำคัญค่าแรงที่กำลังจะขึ้นตามมาผมยังงงอยู่เลยว่าปรึกษากับเจ้าของโรงงานบ้างหรือยังเนี่ย ผมกลัวว่ามันจะเกิดความหายนะนะเนี่ย แล้วถ้าเกิดมันขึ้นมาพร้อมกันพรึด เอาคนงานไปทำต่างประเทศแล้วจะทำยังไงเนี่ยฮะเขาย้ายโรงงานไปต่างประเทศแล้วคนไทยเราไม่จะตกงานไหมเนี่ย ฮะ ทุกวันนี้นะครับ กระทรวงแรงงาน ฟังให้ดี ในประเทศไทย ผมเข้าใจว่ามีแรงงานต่างด้าวครอบงำงานของคนไทยไปน่าจะเกินครึ่งละมั้งเนี่ย ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ใช่ไหมครับ มีจังหวัดไหนบ้างที่ไม่มีแรงงานต่างด้าวเถื่อนเนี่ย มีไหม ไม่มี ง่ายๆครับพ่อแม่พี่น้องสังเกตง่ายนิดเดียว ที่ไหนมีแขกขายเข็นรถตีขายนะที่นั่นนะมีแรงงานเถื่อนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ อ้าวคุณว่าจริงไหมล่ะ แขกขายโรตีได้ไหมผมถามหน่อย เข็นรถเข็นขายโรตีเนี่ยได้ไหม มันไม่ได้ เพราะเขาเป็นชาวต่างชาติจะมาประกอบอาชีพเป็นของตัวเองเนี่ย ไม่ได้ ขายถั่วได้ไหม ขายมุ้งได้ไหม มันเป็นอาชีพของคนไทย อีกหน่อยพม่าลาวเขมรเขาก็จะเปิดร้านตัดผมร้านซอยผมขายหมูปิ้งไก่ปิ้ง ขายผักสดกูว่าทุกวันนี้ในตลาดมันคงจะเต็มไปหมดแล้วละมั้ง <laughs> ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ มันไม่ได้เกิดจากพวกเรา มันเกิดจากใครครับ มันเกิดจากเจ้าหน้าที่ในบ้านในเมืองเราใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ฟังให้ดีครับเจ้าหน้าที่ในบ้านในเมือง คำสาบานปฏิญาณตนที่คุณสาบานไว้ ก่อนที่คุณจะมารับตำแหน่งนั้นผมจะบอกคุณให้ว่า คำสาบานนั้นศักดิ์สิทธิ์นักหนานะ มีใครรอดพ้นไหมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ ที่ทะเลาะเบาะแว้งกันจนถึงทุกวันนี้ ที่เข่นฆ่ากันเจ้าหน้าที่ เดี๋ยวลาออกเดี๋ยวนู่นนี่นั่นเดี๋ยวแฉกันนู่นแฉกันนี่ก็เพราะว่าพวกเขานั้นขาดคำ นะปฏิญาณตนคุณสาบานปฏิญาณตนว่าจะเป็นคนดี มารับใช้ประเทศชาติมาดูแลประชาชนสุดท้าย พวกคุณทำกันเองและประเทศชาติและพวกเรามันจะอยู่กันไงนะครับพ่อแม่น้อง ใช่ไหม แล้วพวกเรามันจะอยู่กันยังไง แต่ประเทศไทยเป็นประเทศที่โชคดีครับ โชคดีตรงไหนเรามีพระสยามเทวาธิราชเรามีองค์พระแก้วมรกตมีศาลหลักเมืองมีเสด็จพ่อเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายที่จะคอยปกป้องพื้นแผ่นดินไทย มันไม่มีใครสามารถเอาของเราไปได้ นะครับนักการเมืองชั่วนักการเมืองเลว ก็เตรียมตัวครับ ไปไหนครับ ไปไหน และผมต้องขอโทษด้วยที่ผมไม่ได้เอาของมา เดี๋ยวจะหาว่ากุมารทองมาปล่อยผีปล่อยอะไรมาเล่นของ <laughs> เที่ยวหน้าเจอกัน ผมลืมเอาเตามา ยกโทษให้ผมด้วย เตาถ่านเนาะใบกระทะมาแล้ว นะครับเดี๋ยวเราจะมีการทำพิธีนะครับเราไม่สาปไม่แช่งเพราะเราเป็นคนดี นะครับคนที่ต่อสู้เพื่อชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์เราคือคนดีของประเทศไทย ไม่ต้องยกยอปอปั้นแต่มันคือเรื่องจริง ใช่ไหมครับดูสินั่งตบมือปั๊บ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 รอยยิ้มยังมีสง่าผ่าเผย นะครับยังอิ่มไปด้วยบุญยังอิ่มไปด้วยความสุขมันเป็นรอยยิ้มที่ไม่ได้แอบแฝงใช่ไหมครับแต่เราลองไปดูรอยยิ้มของนักการเมืองแต่ละคนดิ มันซ่อนเร้นไปด้วยอะไรก็ไม่รู้ นะครับเป็นไงครับ รัฐบาลแต่งตั้งมาชุดแรก เศรษฐาบอกว่าทำงานได้ดีทำงานได้ดีมึงไปเป็นเซลแมนสักกี่ประเทศกลับมาเป็นไงครับ หนึ่งทับหนึ่งออกมาแล้ว แล้วมันบอกว่าเอาคนดีๆมาบริหารประเทศแสดงว่าไอ้ที่มาตั้งแต่ชุดแรกนี่ไม่ดีเลยสิวะเฮ้ย แล้วมึงเลือกมาเป็นทำไมวะน่ะ แปดเดือนไม่ได้มีอะไรดีสักอย่างเลยในประเทศไทยเนี่ย มีอะไรบ้าง ฮะ มีอะไรบ้างเนี่ย มีแต่ทำผิดทำผิดเพิ่มเติมกันเข้าไปอีกใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห กรมราชทัณฑ์กรมคุมประพฤติผมว่าพวกคุณต้องเข้าใจอะไรผิดแน่เลย ที่ปล่อยนักโทษคนนี้ออกมาเนี่ย พ่อแม่พี่น้องครับ ผมว่าทักษิณเนี่ยเขาคงจะชราภาพไปเยอะนะหรือไม่ก็เป็นอัลไซเมอร์ เขาลืมไปเปล่าว่าเขายังเป็นนักโทษอยู่นะ ไปภูเก็ตไปเชียงใหม่ไปนู่นไปนี่ไปพรรคการเมืองไป เออ เราต้องไปดูแล้วในคำท้ายตรงท้ายตัดตอนที่หนีตอนที่ตัดสินมานี่ศาลเขาระบุมาหรือเปล่าว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ถ้าเขายุ่งเกี่ยวถ้าเกิดศาลห้ามนะครับว่าห้ามยุ่งเกี่ยวการเมืองและเขายังมาครอบงำการเมืองอยู่พรรคเพื่อไทยนี่ต้องถูกเลยครับ ไม่ต้องเกิดแล้วทีนี้ ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง สรุปแล้วทุกวันนี้ ทักษิณสั่งเศรษฐาเป็นคนทำใช่ไหม ถูกต้องล้านเปอร์เซ็นต์ และเป็นไงครับทนายถุงขนม เออ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมนักการเมืองชั่วโมงนี้มันทั้งหน้าหนา ฮะ มันหน้าหนาอะไรกันขนาดนี้ จริยธรรม คุณธรรม ความสำนึกคิด ของพวกเขาหายไปไหนกันหมด ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง จิตใต้สำนึกมันน่าจะมี มันสมควรจะมีสำหรับคนที่จะมาปกป้องผืนแผ่นดินไทยมาดูแลคนไทยทั้งประเทศ คนเคยทำผิด คิดไม่ดีต่อกระบวนการยุติธรรม มึงยังกล้าแต่งตั้งเอามาเป็นรัฐมนตรีอีกเหรอเฮ้ย รับได้ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง รับได้ไหม มันไม่ได้ แล้วเวลาสาบานคุณจะสาบานยังไงวะเฮ้ย รู้ไหมว่าคำสาบานสามข้อเอาแค่สามข้อเขามีอะไรบ้าง พ่อแม่พี่น้องครับ ข้อที่หนึ่งก็ต้องจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเชื่อไหมครับว่าข้อแรกพวกเขายังไม่ผ่านเลย เชื่อไหมครับ ว่าข้อแรกของเขายังไม่ผ่านเลย ไม่ผ่านตรงไหนครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า รัฐมนตรีนายกและรัฐมนตรีเจ้าหน้าที่ในบ้านในเมืองทุกคน คุณเป็นตัวแทนของ พระมหากษัตริย์ที่จะมาปกป้องผืนแผ่นดินไทยใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วคุณไม่ทำตามเท่ากับคุณกบฏต่อคำสาบานเพราะฉะนั้นพวกคุณ จบแล้วใช่ไหมครับ จบไหม นี่แหละครับพวกเขาไม่ผ่านตั้งแต่ข้อแรกแล้ว เพราะถ้าเกิดเขา จงรักภักดี ประเทศชาติเป็นไงครับเจริญขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้นครับพ่อแม่พี่น้อง คำสาบานปฏิญาณตนนั้นรุนแรงมากนะครับ ถ้าคุณทำดีชีวิตคุณก็จะมีแต่รอยยิ้มและก็จะมีแต่ความสุขแม้กระทั่งครอบครัวบริวารของคุณทุกคนก็จะมีแต่ความสุขครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ถ้าเกิดคุณทำตรงกันข้าม ผลของกรรมนั้น มีครอบครัวไหนบ้างไหมครับที่ฉ้อราษฎร์บังหลวงโกงกินนะครับทำไม่ถูกไม่ต้องผิดต่อคำสาบานปฏิญาณตนและครอบครัวคุณมีความสุข มีไหม ยกตัวอย่างมาสักคู่หนึ่งก็ได้มีไหมอยากรู้ ไม่มีครับพ่อแม่พี่น้อง ผัวเป็นนักการเมืองเมียไปซื้อกับข้าวตลาดบางทีต้องใส่หมวกคลุมหน้าเลย เพราะกลัวเขาไม่ขายให้ นี่คือเรื่องจริง มีลูกไปโรงเรียนมันยังไม่กล้าบอกเลยพ่อแม่มันชื่ออะไร คุณว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมของครอบครัวเขาไหม นะครับ และข้อที่สองอะไรครับพ่อแม่พี่น้อง เจ้าหน้าที่ในบ้านในเมืองนะครับกว่าคุณจะได้ใส่เครื่องแบบ กว่าคุณจะเรียนจบมาเนี่ย มันเป็นเกียรติแล้วก็มีมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีอย่างยิ่งใช่ไหม ที่คุณได้ใส่เครื่องแบบเนี่ย ผมยังอยากใส่เลยเครื่องแบบแต่เรียนไม่จบ มีลูกชาย ก็จะบังคับให้เป็นทหารแหละ อยากเห็นลูกใส่เครื่องแบบสวัสดีครับ มันเท่นะครับเท่ไหม โอ้โหแล้วถ้าเกิดลูกเรานะปฏิบัติตามคำสาบานปฏิญาณตนนะ อะไรจะเกิดขึ้นก็ให้มันเกิดไปเลยใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง คุณไปกลัวอะไร นะครับถ้าหัวเรือมันไม่ดีแล้วคุณจะไม่ทำไม่ดีตามหัวเรือเหรอ ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมว่าพวกนี้นะเวลาแต่งตั้งมาต้องจับไปสาบานกันแบบ อีกครั้งหนึ่งเนาะ ผมว่ามันน่าจะออกกฎระเบียบมาอีกอย่างหนึ่งนะผมว่านะ เวลา ผู้บังคับบัญชาเข้าไปในสถานที่ราชการเนาะ เช้า ให้เจ้าหน้าที่ราชการมายืนเข้าแถวเคารพธงชาติร้องเพลงชาติแบบนักเรียนน่ะ พอร้องเพลงชาติเสร็จก็ให้กล่าวคำสาบานปฏิญาณตนทุกวันทุกวันทุกวันเผื่อมันจะซาบซึ้งกันบ้าง ดีไหม นักเรียนก่อนจะเข้าห้องเรียนจะต้องสวดมนต์ไหว้พระใช่ไหมนะโมตัสสะร้องเพลงชาติทุกวัน แต่ทุกวันนี้ผมไม่เคยเห็นเจ้าหน้าที่เลยหรือว่าเขาทำเฉพาะตอนเป็นเด็กนักเรียนก็ไม่รู้ หรือว่าเขาลืมกันหมดแล้วก็ไม่รู้ เนี่ยแหละครับ ผมอยากให้เอาออกกฎระเบียบข้อนี้ออกมานะครับ เพื่อไปบ่มนะครับ แล้วพอพูดไปเดี๋ยวก็หาว่าเราสั่งสอนเขาอีก <laughs> ชีวิต ทุกวันนี้ก็เสี่ยงพออยู่แล้ว คุก แต่อย่าไปกลัวมัน ข้าวก็มีให้กิน ตื่นเช้ามาก็มีข้าวกินแล้ว น้ำท่าอุดมสมบูรณ์เดี๋ยวเขาก็บอกว่าทำไมมึงไม่เข้าไปอีก <laughs> มันเป็นเรื่องจริงครับนะฮะ เรือนจำไม่ลำบากหรอก นะครับ ไม่ลำบาก <laughs> ในที่มืดย่อมมีแสงสว่างเสมอเหมือนที่ผมเคยพูดนะครับแต่ทุกวันนี้ผมก็ยังติดใจเนี่ยครับเกี่ยวกับคำสาบานปฏิญาณตนเพราะผมจะ ยึดหลักข้อนี้มากๆมาพูดกี่ครั้งผมก็จะพูดแต่เรื่องแบบนี้แหละเพราะผมเชื่อว่าในนี้เจ้าหน้าที่เยอะหรือว่าพอผมมาเขาก็จะออกไปห่างๆก็ไม่รู้ <laughs> นะ แต่พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ดูถ่ายทอดสดอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่นี่นะครับไม่ต้องตกใจผมเชื่อมั่นว่าพลังความดีของพวกเราจะแผ่กระจายนะครับไปให้กับพี่น้องทั้งประเทศ นะครับ ให้เขาได้รับรู้ในการทำความดีของพวกเรานะครับให้เขาได้รับรู้ว่าพวกเรากำลังต้องการอะไรอยู่นะครับ หนึ่งคน กระจายไปสักสิบคนหนึ่งต่อสิบมันง่ายๆนะครับถึงเวลาคอปท นะครับสปปส นะครับกองทัพธรรมพี่น้องคนไทยหัวใจรักชาติทุกคนตีกองร้องเป่าเรียกเขาจะต้องออกมาช่วยเราครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะมันจะไม่ไหวแล้วเว้ย กูก็จะไม่ไหวกับพวกมึงแล้ว นะครับ อะไรจะเกิดมันต้องเกิดครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับเราต้องสู้นะครับ มาเท่าไหร่เราก็สู้มันแค่นั้นใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ตายเป็นตายเจ๊งเป็นเจ๊ง แต่คนที่ทำความดีผมสังเกตมาเยอะแล้ว ไม่มีคำว่าเจ๊งครับมีแต่รวยรวยเฮงเฮง เพราะเรามีบุญได้ทำคุณให้กับแผ่นดินนะครับเรามาทำบุญ นะครับเรามาทำบุญให้กับแผ่นดินนะครับมันเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆเชื่อผมครับนะ การทำดีให้กับผืนแผ่นดินไทยนะครับมันเป็นบุญที่สุดยอด เกิดเป็นคนไทยต้องไม่เนรคุณแผ่นดินใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกผืนแผ่นดินไทยทุกตารางนิ้วเราต้องช่วยกันรักษาไว้ใช่ไหมครับ แต่เสียดายภูสลอนกูไปสู้แล้วไม่ชนะเอ้ย <laughs> เขาพระวิหาร <sighs> ประเทศไทย นะครับ แต่ผมเชื่อว่านะครับคนดีๆในบ้านในเมืองเรานั้นยังมีอีกเยอะ นะครับที่พร้อมจะมาช่วยเรานะครับพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับ อุ้ยมีเวลาอีกนิดเดียว สองนาที <laughs> อ่า ไม่เป็นไรครับพ่อแม่พี่น้อง เราต้องร่วมกันนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับนะฮะพ่อแม่พี่น้องที่ดูทางโซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตอนนี้ เราต้องรวมพลังกันนะครับจับมือกันไว้ให้แน่นนะครับแล้วพร้อมที่จะออกมาต่อสู้กับพวกเรานะครับไม่นานนี้ครับ ผมเชื่อมั่นว่านะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับจะต้องรีบลงโทษนะครับกับพวกที่คิดไม่ดีกับผืนแผ่นดินไทยนะครับกับพวกที่คิดจะกอบโกยผลประโยชน์โกงกินนะครับหมิ่นแม้กระทั่งเบื้องสูงนะครับโกหกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ผ่านมานะครับและรัฐบาลชุดนี้นะครับผมขอประกาศไว้เลยว่า นะครับเขาหมดความชอบธรรมโดยสิ้นเชิงแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ แปดเดือนไม่มีผลงานอะไรเลยแม้แต่ชิ้นเดียว มีแต่โกหกโกหกโกหก ตอแหลตอแหลตอแหล นี่คือเรื่องจริงนะครับ แต่งตั้งรัฐมนตรีวันเดียวอีกวันลาออก และนี่กำลังนะครับ เดี๋ยวจะถวายสัตย์แล้วใช่ไหม วันที่เท่าไหร่ นะครับไม่เป็นไรนะครับถวายสัตย์ปฏิญาณตนเสร็จเดี๋ยวเราก็กลับมาเจอกันอีกนะครับ ยังมีเวลาตั้งห้านาทีดีใจจังเลย ปกติผมจะมาวันเสาร์นะครับวันนี้วันนี้ผมมา มาไหว้หลวงพ่อนะครับไปวัดมานะครับผมก็เลยขอเข้ามาวันนี้เลยนะครับคิดถึงคิดถึงพี่น้องทุกคน นะครับ อยากมาเจองานเยอะแต่ก็ต้องมาครับพนัสนิคมไม่ไกล <laughs> ไปกลับไม่กี่ชั่วโมงครับผมดีใจครับได้มาทำผลประโยชน์ให้กับ ประเทศมั่งเนาะ เกิดมาเป็นคนไทยนะครับอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับ ชีวิตเราเกิดมาแค่มีเครื่องนุ่งห่มคลุมกายมันก็เป็นกำไรชีวิตแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ดูดิครับเนี่ยสายตาของแต่ละคนแววตาของแต่ละคนแก้มของแต่ละคนรอยยิ้มของแต่ละคนนั้น มันผ่องใสและสง่าจริงๆครับผมต้องยอมรับครับสง่าจริงๆครับ น่ารักมากๆเลยครับนะครับ ไม่มีคนไหน ราศีหม่นหมองหรือ ฮะ ขนาดแดดแรงนี่หน้ายังขาวขาวนะครับเป็นนวลเลยเนี่ย นี่แหละครับมันเป็นผลของการตอบรับในการทำดีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่คิดดีทำดีไปไหนเราก็สง่าผ่าเผยครับพ่อแม่พี่น้อง ใช่ไหม ไอ้คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โต แต่ถ้าเกิดคุณทำไม่ดีหรือว่าคุณทรยศต่อคำสาบานปฏิญาณตนก็เท่านั้นครับไร้บอยไร้บอย ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องเขาจะมีเกียรติมากกว่าเราได้ยังไงใช่ไหมครับ เพราะเราไม่ใช่กบฏแต่พวกมันคือกบฏ ผมบอกได้เลยครับว่ามันคือพวกกบฏกบฏต่อคำสาบานปฏิญาณตน คุณเตรียมตัวรับผลกรรมนั้นได้เร็วๆนี้นะครับอีกวันที่เจ็ดนี้จะมีการเคลื่อนไหวใช่ไหม อีกไม่นานก็จะไปทวงเงินที่ศาล ไปมายัง สี่หมื่นล้านไปทวงมายัง มันเยอะนะเนี่ย มันต้องไปถามเศรษฐา กระทรวงการคลัง ที่ศาลตัดสินให้ยึดทรัพย์ทักษิณสี่หมื่นล้าน มันเยอะนะเนี่ยเงินของพวกเรานะเนี่ย มันต้องไปทวงคืนครับพี่น้องครับ ไปไหมเล่า เอากระทะไปด้วยไหมเอาเตาหลิวด้วยไหมพ่อแม่พี่น้องเตรียมอะไรไว้หอมกระเทียมพริกเตรียมให้พร้อม ต่อไปนี้เราจะเล่นบทรุนแรงกับพวกมันแล้ว เราจะมาอวยพรนะครับเราไม่ทำบาปเราเราจะไม่สร้างบาปให้กับตัวเราเองนะครับเวลาเราเวลาเราคั่วพริกคั่วเกลือเราก็จะอวมอำนวยอวยพรนะครับให้คนที่โกงกินชาติโกงกินบ้านเมืองที่ไม่ทำตามคำสาบานปฏิญาณตนเราก็จะขออำนวยอวยพรให้คุณไปหลุมที่คุณชอบคุณชอบโดยเร็ว นรกเขามีกี่ขุมผมก็จะขออวยพรให้คุณไปขุมที่ต่ำที่สุด เราไม่สาบเราไม่แช่งเราจะอวยพรให้พวกมันนั้นจงไปเสวยสุขในขุมนรกเร็วๆนี้ สุดท้ายนี้ นะครับ ผมก็กราบขอวิงวอนคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับพระสยามเทวาธิราชพระแก้วมรกตศาลหลักเมืองเสด็จพ่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับจงช่วยอำนวยอวยพรประทานพรให้พ่อแม่พี่น้องที่ต่อสู้เพื่อบ้านเพื่อเมืองนะครับด้วยจิตอันบริสุทธิ์นะครับจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับขอให้ชนะและขอให้เฮงเฮงรวยรวยครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ